อันนี้ก็ติดตั้งเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ system ที่ใช้นะครับผมก็มี i3 10100F Gen 10 แรมก็เป็นของ Thermaltake รุ่นทับแรม Z1 Bus 3600 VGA ก็เป็น GTX 750 Ti อ่ะ อันนี้การ์ดจอแพง ก็ใช้รุ่นเล็กไปก่อน ราคาถูกหน่อย นะครับผม บัสแรมเดิมๆของเจ้า CPU ตัวเนี้ย เวลาเราติดตั้งเนี่ย เปิด XMP Profile เนี่ย มันจะขึ้นที่ 2,666 ผมได้ OC แรม บัส มาอยู่ที่ 4,133 CPU ผมไม่ได้ยุ่งเลยนะฮะ เพราะว่า CPU มัน ของเราเป็น non K ครับผม OC ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า ดูจากในหน้าเว็บตัวนี้ถ้าเป็น CPU ที่มี K Gen 11 อาจจะ OC ได้แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่นะครับ อันนี้ ถ้าเกิดเปิด XMP Profile เดิมๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรเนี่ย ที่ผมลองนะ จะ OC RAM ไปได้ที่ บัตร 3,733 อันนี้ไม่ปรับแต่งค่า CL แล้วก็ไม่ได้ปรับไฟเลี้ยงแรม นะครับผม แต่ถ้าปรับค่า CL ให้ หลวมๆขึ้นหน่อย และก็ ปรับไฟแรมฮะ เป็น 1.45 ซึ่งมันปรับได้เท่านี้ฮะ ตันได้เท่านี้ ตันเท่านี้ ก็สามารถ OC บัตแรมไปได้ ไกลหน่อย ก็ ไปตันที่ 4,133 ถ้า มากกว่านี้ก็บูตไม่ขึ้น ปรับค่า CL หลวมมากก็ยังบูตไม่ขึ้นอยู่ อันนี้แต่แล้วแต่ฝีมือ บางคนอาจจะปรับได้ก็ได้นะครับ ผมปรับได้เท่านี้ ถ้าเป็น CPU Gen 11 น่าจะ OC ได้ไปไกลมากกว่านี้ หรือจะเป็น i9 N i7 คิดว่า บัตรแรมน่าจะ OC ไปได้ไกลกว่านี้ อันนี้จะเป็น CPU i3 จะเป็นรุ่นเล็ก เอามาลอง OC ดูว่าไปไกลแค่ไหน แต่ก็ ไปไกลน่าประทับใจดีครับ เดี๋ยวเราลองมาลองเทสพวก โปรแกรมดู ลดแสงลงไปหน่อย นะครับผม ลองมา ดู แสดงสถานะนะครับ เมนบอร์ด Memory นี่ครับค่า CL ที่ปรับแต่งเอาไว้ อันนี้ใช้งานเสถียร รายละเอียดของแรม เรามา benchmark แรม ค่าอ่านของผมอาจจะ ได้ไม่เยอะนะ เพราะว่า ตัว M2 ของผมเนี่ย มันเป็น PCI แค่ 2x ตัวไม่แรง ค่า read ค่า write ก็เลยอ่าน ได้ คะแนนไม่สูงมั้ง อันนี้มาลอง mem test ดู ตัวนี้จริงๆผมได้ลอง test เอาไว้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆก็ไม่มี error เลยนะ ตอนนี้ก็ ลอง 3 รอบละ ก็โอเคปกติเพราะว่า โปรแกรมตัวนี้ผมได้ test ไว้ลอง test ไว้ชั่วโมงกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้มาลอง Cinebench กัน จริงๆไม่ได้ test เอาแรงนะครับเอาแค่ว่า มันผ่านไม่มีปัญหาอะไร ครับผมนะ ก็ ผ่านไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เอาละครับก็อันนี้ก็ test ให้ดู แค่นี้ก่อนครับผมก็สรุปว่าเมนบอร์ดตัวนี้ผมว่าเป็นเมนบอร์ด ที่คุ้มตัวหนึ่ง ราคา 3,000 กว่าบาทแล้วก็ ให้ฟีเจอร์อะไรมาเยอะอยู่เหมือนกันครับฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะรองรับ Gen 11 ให้ Wi-Fi ให้พอร์ตเชื่อมต่อ รุ่นใหม่มาเยอะอยู่ นะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เอาไว้ตรงนี้ด้วยครับสวัสดีครับผม